นี่เป็นโลมา โลมาหัวขวด
แถวนี้เยอะเหรอครับ
มันจะมีมีมะมีไม่เยอะครับ แต่ก็ มีพอมีมั่งมีให้เห็น
อ๋อ อ่ะไปไปต่อ นี่คือเขาทำแบบให้เราดู
แบบแบบจำลองครับ
แบบจำลองนะครับ ตัวมันจะเล็กๆประมาณนี้เหรอ
ใหญ่ฟะนี่ อันนี้
อ๋อ
อันนี้ระดับไม่ไม่ใหญ่มาก อันนี้
แล้วโครงนี้คือ
โครงกระดูกปลาวาฬ
โครงกระดูกปลาวาฬ
ใช่
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ใหญ่
นี่เฉพาะช่วงตรงไหนมันนะ
อันนี้ช่วงระหว่างท้อง
ช่วงท้อง
ช่วงท้อง
อืม
แต่ที่ศูนย์นู้นจะใหญ่กว่า
อ๋อ ที่เราไปดูกันวันนั้นใช่ไหม
ใช่ใหญ่กว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ ถามจริงแล้ว หมายถึงว่าแถวนี้มันมี มันมีปลาวาฬเหรอ
มี หน้าทะเลออกไปเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทะเลติดชายทะเลเลย
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูของจริง อ๋อ นี่ไงข้างบนเขามีให้ดู
ใช่ครับ
ว่าเขาไปเจอตรงไงเขาขุดเจอ
อันนี้ไปขุดขุดเจอในวังวังกุ้ง
อ๋อ
ก็ไปขุดขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นการ นี่เขาขุดซากปลาวาฬมาได้นะครับ นานยังเนี่ย
นี้น่าประมาณสองสามปีที่แล้ว
สองสามปีที่แล้วนะครับ เนี่ย เด็กๆมาชมได้นะครับ ที่นี่ ที่นี่ที่โคกขาม
โคกขามครับ
อ่า โคกขามสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
นะครับเข้ามาลึกพอสมควรแต่ว่ามีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวก็น้องนี่ก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบรายละเอียดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นมือกล้องนะครับ
โลมาอิรวดี
นี่โครงมันใช่ไหม
นี่โครงกระดูกเขา
อ๋อ
ตัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก
ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ค่อยใหญ่มาก
ใหญ่สุดประมาณกี่เมตรอะ
ที่รู้ประมาณสักเกือบสิบเมตรฮะ
ใหญ่สุด
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ครับประมาณสักห้าเมตรครับประมาณ
ห้าเมตรนะ
แต่มันไม่ใหญ่มาก
นี่ไง นี่ไง นี่ไงตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นี่ก็โลมาอิรวดีเหมือนกัน
โลมาอิรวดี
ครับ
ไอ้ที่ชำแหละผมไม่ถ่ายนะ ไม่ไหว ดูไม่ไหวอ่ะ โอ้ยาวเหมือนกันนะตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้ประมาณกี่เมตรอ่ะ
นี่ประมาณสองเมตรครับ
เนาะ
สองเมตร
เพราะว่าถ้ามีเนื้อหนังก็ตัวใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่า
อืม นี่ครับ ปลาโลมาอิรวดีนะครับ แล้วเขาเป็นอะไรตายอ่ะ
อันนี้ส่วนมากจะกินเพื่อขยะ
อ๋อ
ขยะถุงพลาสติกที่ลอยที่ที่เราทิ้งลงแม่น้ำเนี่ยแล้วก็ลอยไปในทะเล
อ๋อไม่ดีเลย
แล้วเขาก็แล้วปลาเขาเวลาเขาหิวเนี่ยเขาเห็นเนี่ยเขานึกว่าแมงกะพรุนแล้วเขาจะกินเข้าไป
กลายเป็นพลาสติก
พลาสติก
ตายเลย
ตายครับไปอุดใน
นะ นี่ไงอิรวดีเนี่ย
นี่ครับนี่จะมีเนี่ยคือถุงพลาสติกที่
อ่า
ที่ปลาโลมากินเข้าไป
ทิ้งอะไรลงทะเลไปเนี่ยปลาเขามีผลเลย แล้วมีอะไรมีเต่า
มีเต่า
ไปดูเต่า
เต่าตะหนุ
เต่าตะหนุ นี่นะ
แถวบ้านเราจะไม่ค่อยพบนะครับ
จะเจอที่ไหนครับเนี่ย
เจอแถวพวกชลบุรีระยองตราดที่เป็นทะที่เป็นทรายส่วนมาก
อ๋อ อืม
ทะเล
เต่ากะ
เต่ากระ
นี่
อันนี้จะเป็นผัง
นี่ก็คือ